สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้พี่เบสจะมาทำ แพนเค้กนะครับ สูตรโปรตีนสูงนะครับผมนะด้วยวัสดุที่สุดคลีนเลยนะครับผมนะฮะอันนี้คลีนจริงๆนะครับก็นะครับจะมีนมอัลมอนด์นะครับ ตัวนี้เป็นไม่มีน้ำตาลนะครับผมนะมีไข่ไก่2ฟองนะครับ มีข้าวโอ๊ตนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ เวย์โปรตีนส่วนผสมแค่นี้เองนะครับ แค่นี้นะครับโคตรลีนแล้วนะครับผม นะแล้วอีกอย่างหนึ่งมีกล้วยหอมนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเบสจะมาทำเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะ คือ ปริมาณเนี่ยพี่ยังแบบ กะให้แบบชัดเจนไม่ได้นะครับ ก็คือว่ายังแบบใส่แบบค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างมั่วอยู่เดี๋ยววันนี้ลองมาดูด้วยกันแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะใส่นมอัลมอนด์ลงไปก่อนแล้วกันนะอันนี้สำหรับทานมื้อเดียวนะครับ พี่จะใส่ประมาณเนี่ย125นะครับผม นะฮะ ประมาณ น้ำแก้วเล็ก1แก้วนะครับ นะแล้วอย่างที่สองนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะไข่ไก่ดิบนะครับ กล้วยหอม1ลูกนะครับ อันนี้มันค่อนข้างที่จะสุกแล้วจริงๆพี่แบบอยากได้แบบออกเขียวๆหน่อย มันจะหวานไม่มากนะครับ ข้าวโอ๊ตครับผม และสุดท้ายนะ เวย์โปรตีนพี่ใส่ คิดอยู่ว่าสกู๊ปครึ่งหรือ2สกู๊ปดี นะครับ มื้อนี้ใส่ไปเกือบ2แล้วกัน นะครับประมาณนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวลองปั่นดูว่าต้องเติมนมอัลมอนด์อีกไหม ไม่ต้องเติมนะ โอเคนะครับปั่นเสร็จนะครับเราก็จะได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ใส่กระทะกันดูว่ามันจะเป็นยังไงขึ้นรูป โอเคนะครับพี่ก็จะใช้ น้ำมันตัวนี้นะครับเป็นของ Crisco นะครับผม นะไอตัวนี้เป็นน้ำมัน น่าจะเป็นคาโนล่า นะครับน้ำมันคาโนล่านะครับใส่ลงไป นะครับเรียบร้อยแล้วพี่ใช้ไฟไม่สูงนะครับก็เดี๋ยวนะครับลองเทลงไปเลยแล้วกัน นะครับ ถ้าแพนเค้กก็ประมาณนี้ นะครับผม นะเราก็ทำไปเรื่อยๆจนได้แบบหลายๆอันนะแต่พี่จะใส่อันใหญ่หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า แล้วแต่ขนาดนี้แล้วแต่เราเลยนะพี่นี้เอาประมาณนี้แล้วกัน นะครับเพราะว่า มันจะได้แบบไม่ทำหลายอันเกินไป นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่รอเสร็จนะครับขึ้นรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วพี่จะไปกินกับน้ำผึ้งนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะโอเค เรียบร้อยนะครับโปรตีนแพนเค้กนะครับผมสูตร super clean นะครับ ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับจากปริมาณที่ใส่เมื่อกี้นะครับผม นะฮะก็นะครับคิดว่ามื้อเช้าเนี่ยคงอิ่มแน่นอนนะครับผมโปรตีนนี้ประมาณ60กรัมเลยให้พี่ลืมไปเพราะว่ามันมีไข่ไก่อีก2อันนะครับอันนี้โปรตีนสูงมากนะก็ ถ้าเกิดมีติมนี้โหใช่เลยมาหาคลีนเลยก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อน นะครับ ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งเยอะอร่อยมาก กล้วยลูกเดียวอยู่ ก็ นะครับก็ใครว่างๆนะครับใช้เวลาเตรียมตัวไม่เยอะนะครับตอนเช้านะครับผมนะฮะ10 นาทีก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดใครแบบเบื่อพวกแบบไข่ดาวของพี่เบสนะครับก็ลองทำเป็นสูตรนี้ดู นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่เบสโพสต์ลง YouTube ให้นะครับผม